อยากมีใครสักคนดูแล หัวใจฉัน คนคนนั้นคือเธอจะได้ไหม อยากให้เธอนั้นมองที่ตรงหัวใจฉัน ยังมีที่ว่างให้เธออยู่นะ
เหมือนจะต่อยมวยมากเลย หนูเต้นเหมือนจะต่อยมวยมาก
ออกมาออกมา
เป็นยังไงลูก
มันเป็นการออก step ครับ
มันเป็นวิธีออก step เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมคุยกับน้องเขาไม่ได้ยังไงคุณนี่
เจ็บนะน่ะ
อันนี้คือล้มจริงหรือจริง
ที่แรกก็ว่าจะเป็นมุกทีนี้จริง
ชอบเขาตรงไหนชอบเขาตรงไหน
ชอบทุกตรงครับ ชอบทุกตรงครับ ชอบทุกตรงครับ
อยากมีใครสักคนดูแล หัวใจฉัน
มีมี